ของคุณโป๊ปธนวัฒน์กับคุณมิวนิษฐา คือตอนนี้เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยนะคะก็ในช่วงเทศกาลรับปริญญาวันนี้เนี่ยมศวเลยนะคะก็มีการรับปริญญาด้วย
อืม
คุณโป๊ปเนี่ยเขาก็หอบดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์นางเอกร่วมวิกอย่างคุณมิวนิษฐาก็ตอกย้ำว่าเป็นคู่จิ้นกัน
เออคนก็เชียร์ไงเพราะว่าเขาเล่นสุภาพบุรุษลูกผู้ชายสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย
จุฑาเทพ สุภาพบุรุษจุฑาเทพสุภาพบุรุษผู้ชายมาช่องเจ็ด โอ้ยตายละ
อะล่ะเขาก็สุภาพบุรุษเหมือนกันแล้วก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน
ทั้งสองคนก็เลยกลายเป็นคู่จิ้นกระแสดีซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็มีละครคู่กันอีกนะคะคุณขา
เหรอ
ซึ่งน้องมิวนิฐานเนี่ยก็ยังยืนยันว่าพระเอกคุณโป๊ปเนี่ยนะฮะ เป็นพี่ชายนะฮะไม่ได้เป็นอะไรมากกว่านั้นแต่ทั้งคู่ก็ยังดอดมาหากันแสดงความยินดีกันให้ดอกไม้ซึ่งกันและกันในงานรับปริญญาของน้องมิวนิฐานะฮะเขาบอกว่า
อืม
วันที่8ก็คือผ่านมาแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ที่ผ่านมาก็ด้านหนุ่มโป๊ปเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมงานและยังหอบดอกไม้ช่อโตมาแสดงความยินดีกับสาวมิวถึงคณะเลยนะท่ามกลางแฟนคลับที่ทั้งคู่ที่มาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม
อืม มิวป๊อปมิว
แต่เขาบอกว่าไงรู้ไหมพี่หอมเขาบอกให้สังเกตจากภาพทั้งหมดที่แฟนคลับนำมาประมวลโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อะไรอ่ะ ทำไม อืม
เขาบอกว่าดูมันแปลกๆเพราะทั้งคู่ดู happy กันสุดๆเลยทีเดียวงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีสิทธิ์ลุ้นกันให้มีความสัมพันธ์มากกว่าคู่จิ้นในจอหรือเปล่าเพราะคนบางคนอยากจะให้เป็นคู่รักจริงๆไง
มิวดูตาบวมอ่ะเธอ หรือเขาเป็นตา
ตื่นเช้าไงแต่งหน้าตี 3 ตี 4ไงเธอ รับปริญญาไง
อ๋อ
เห็นไหมคนก็ไปให้กำลังใจกันเยอะ
เออ
เนี่ย คนก็เลยมองว่าเอ๊ะดูสิมันดูหวานกันผิดปกติ
อืมมันก็น่าคิดน่ะ
ว่าจะมีนอกจอหรือเปล่า
เช้าเช้าอย่างเงี้ยเอาดอกไม้ไปมอบให้กัน
เป็นเธอตื่นมาสมมติเธอแฟนแล้วเธอรับปริญญาตั้ง8 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยเธอต้องเกิด
มันคือหน้าที่ มันก็ต้องตื่น
ไม่สิขนาดเธอรับปริญญาเธอยังไม่รับตัวเองเลย
ก็ฉันไม่รับไงแต่ถ้าเป็นแฟนแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันน่ะทำอะไรเพื่อตัวเองน้อยกว่าทำเพื่อผู้ชาย
ซื้อมาเล่นก็มีมาละ
คือผู้ชายมีอิทธิพลมากสำหรับคนอย่างเราคืออย่างเราโอเคเราไม่อยากตื่นไปรับปริญญาเข้าใจ
สมมุตินะถ้าเป็นเราเราต้องตื่นไปใส่บาตรวันเกิดเราตี 5เราทำไหม
ไม่
แต่ถ้าเกิดผู้ชายชวนว่า
แล้วก็ไปสังฆทานช่วงบ่าย
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ชายชวนว่า
โอ้ยจัดหยอดทองหยอดแต่ตี
หอมหอม
4ใส่ถุง
หอมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอยากจะชวนไปแบบปล่อยปลาทำบุญหน่อยตีสอง
ค่ะ กิ โม
ตีสองครึ่งฮะไหวไหมเนี่ยไม่ไหวไม่เป็นไรนะ
โอ้ยได้ค่ะไม่เป็นไรเราปล่อยปลามืดๆปล่อยเช้าๆเดี๋ยวปลาอาจจะร้อนเนาะเออได้ค่ะ
ก็ไปแต่เช้าเลยอย่างเงี้ยนะ
ไปได้ตื่นไปโอ้
เพื่อผู้ชายทำได้หมดนะฮะแต่เพื่อตัวเองเราทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เราไม่ได้เฟกนะผู้ฟังแต่ว่ามันมีพลังบางอย่างที่เราทำได้จริงๆ
ไม่ใช่หรอไม่ใช่พลังของคันนี่แหละ
คือแบบถ้าเป็นเรื่องของเขาเนี่ยเราจะมีพลังเราสามารถเราไม่เหน็ดเหนื่อยนะ
จริงๆอันนี้พูดตรงๆเลยนะ
เออมันเป็นไปเองอัตโนมัติ
มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่แฝงอยู่ในตัวเรา
และเราทำให้เขาเราก็มีความสุขนะไม่ใช่ไม่มีนะ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คิดอะไรมากแต่ก็มีความสุข มันเหมือนพลังเพ้อของเราไปด้วยอะทุกวันเนี้ยที่ฉันอยู่ได้ที่ฉันอยู่เพราะพลัง
ลูกโป่งแห่งความฝันฝันอะไรปล่อยให้มันล่องลอยไปเรื่อย
Imagine ฉันบอกแล้วว่าฉันมีนามสกุลให้เรา3คน นุ้ยเขาใช้นามสกุลมโนแจ่มไปนะ นุ้ยมโนแจ่ม
เธอ
บุโกะจงจินตนาการ เออ ส่วนเธอใช้นามสกุลของใหม่สุคนธวา
คือ
เกิดนิมิต